สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มีตังในช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พี่มีตังจะพาชิมของอร่อยของอำเภอเสาไห้นะครับ เป็นของเก่าแก่ดั้งเดิมของอำเภอแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าเกี๊ยวร้อยปีเสาไห้นะครับ จะเป็นยังไงงั้น ไปชิมกันเลย สำหรับร้านเกี๊ยวกรอบร้อยปีนะครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดโบราณร้อยปีนครเสาไห้นะครับ จะเป็นตลาดเก่าแก่ของที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนช่วงนี้นะครับ น่าจะมีผลจากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ ก็เลยจะมีสภาพ ยังไม่บูรณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้พี่มีตังกำลังพาเพื่อนๆ ไปยังร้านเกี๊ยวกรอบร้อยปีเสาไห้นะครับ แต่เอ๊ะพี่มีตังดูอะไรเอ่ย พี่มีตังดูเสื้อเหรอครับ พี่มีตัง สวยไหม สวยมากเลยเหรอครับ สวยจังเลยเหรอครับ ชอบไหม ว้ายเกือบล้มนะครับ ไปพี่มีตัง ตรงนี้จะเป็นทางลงแม่น้ำป่าสักนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ร้านสอพาณิชย์นะครับ เกี๊ยวกรอบร้อยปีสูตรกงทวดเสาไห้นะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังเดินเข้าไปหาเชือกที่นั่งนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับ นี่ขนาดบ่ายโมงครึ่งนะครับเนี่ย พี่มีตังครับ ได้ที่นั่งไหมครับ ตอนนี้พี่มีตังก็ไปนั่งคอยรอ โต๊ะอาหารว่างอยู่นะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะครับกำลังจะสั่งอาหารนะครับ อันนี้เป็นเมนูอาหารของร้านเกี๊ยวกรอบร้อยปีเสาไห้นะครับ และเมื่อเดินมาที่ผนังร้านนะครับ ก็จะเห็นประวัติความอร่อยนะครับ จากรายการต่างๆนะครับ ที่แสดงความชื่นชมมาที่ร้านสอพาณิชย์แห่งนี้นะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังลองเมนูแรกนะครับ เมนูเกี๊ยวกรอบ สูตรโบราณดั้งเดิมนะครับ โอ้ โอ้โหทานได้น่าอร่อยมากเลยครับ อร่อยไหมลูก เยี่ยมไหม ดูเหมือนจะติดคอนะครับ พี่มีตังก็ดื่มน้ำ ให้ความลื่นคอหน่อยครับ อร่อยไหมครับ พี่มีตัง รสชาติเยี่ยมไหม ไม่ตอบครับ ไม่ตอบ เสียมารยาทครับ ถ้าตอบเป็นเสียมารยาทครับ น้ำจิ้มเป็นไงบ้างครับพี่มีตัง
คุณจำไม่ได้กัน
โอ้โหพี่มีตังบอกไม่ชัดนะครับ ขออีกทีนะครับ พี่มีตัง พี่มีตังพิจารณาดูน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมอยู่นะครับ กำลังบรรจง ทานเกี๊ยวอยู่นะครับ โอ้โหสีหน้าเป็นไงครับ
จริง
เยี่ยมเลยเหรอครับ ตอนนี้เป็ดพะโล้ก็มานะครับแต่พี่มีตังยังติดใจรสชาติของเกี๊ยวกรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆนะครับว่าเกี๊ยวที่นี่แตกต่างที่อื่นยังไงนะครับ อืมนี่นะครับเป็นเกี๊ยวกรอบของ ต่อพาณิชย์นะครับ โอ้ที่มีมีตังจับอยู่นี่นะครับ พอบีบในเกี๊ยวมาแล้วก็จะมีห่อด้วยหมูนะครับเกี๊ยวห่อหมูนะครับ กินแก้มกับเป็ดพะโล้นะครับ โอ้โหพี่มีตังกินหน้ามีความสุขมากเลยนะครับ อือหือ เยี่ยมไหมครับ อือหือไม่พูดเยอะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องครับ บรรจงบิเกี๊ยวนะครับ โอ้โห น่าอร่อยจริงครับ อร่อยไหมครับ อร่อย โอ้โห อร่อยมากขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวยังมีบะหมี่นะครับ พี่มีตัง และตอนนี้บะหมี่ของพี่มีตังก็มาถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลย ตอนนี้พี่มีตังก็อิ่มแล้วนะครับ ดูจากสภาพสิครับ พุงนี่แบบอาเซียน้อยครับ มีตังครับ เกี๊ยวอร่อยไหมครับ วันหลังมาอีกไหมครับ มาอีกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากลองมาชิมเกี๊ยวกรอบร้อยปีเสาไห้นะครับ ก็ลองมาชิมได้ทุกวันนะครับ ทางร้านเสานี้ตั้งอยู่ที่หลังเทศบาลอำเภอเสาไห้นะครับ และสัปดาห์นี้พี่มีตังต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวพี่มีตังจะพาเพื่อนไปทานของอร่อยอีกนะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ พี่มีตังครับบ๊ายบายนะครับ พี่มีตังครับ บ๊ายบาย